ถึงแล้วจ้า จ้ะ ตัวนี้จะเป็นตัวแม่หรือตัวผู้มาลุ้นนำกันเนาะ <laughs> หมาแต่ตัวผู้ทุกคน มีแต่ตัวผู้ นี่จ้า จะเป็นตัวแม่หรือตัวผู้มาลุ้นนำกัน <laughs> ตัวผู้อีกแล้ว <laughs> ตัวที่ห้า ตัวผู้อีกแล้วทุกคน <laughs> หมาแต่ตัวผู้เถอะเนาะมันนี่เนาะสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้สาวพีมออกมาขุดกระปู นี่วันนี้เราจะขุดกระปูนาเนาะเอาไปป่นกินหรือว่าทอดกินนี่คืองูกระปูเนาะทุกคน งูกระปู หากเห็นงูที่หนึ่งว่าขุดลงไปว่ามันจะลึกหรือตื้นมาเบิ่งนำกันเนาะ น่าจะลึกอยู่ <laughs> เบิ่งจากกะ อันนี้แล้ว โอ้โห น่าจะได้กินแล้ว ถึงแล้ว นี่ทุกคน กับใหญ่ไปได้เนาะ นี่กระปุกของเฮา โตทำอิฐ โตผู้เนาะ ระวังมันครบกิโลเด้อในกิโลสองตัว <laughs> เลิกปะจ๊ะ เขาจะ ลงได้มันเลิก อีกเดียว แกวก ถึงแล้วจ้า นี่จ้า ตัวผู้อีกแล้วจ้า ตัวที่สอง นี่หูที่สามทุกคนทางกำลังจะขุด ว่าย แกวก เป็นกระปูแล้วมันกัน ใส่แล้ว ตัวเห็นกระปูขึ้นมาเลย <laughs> ลงไปอีกแล้ว เอาเลิกแหละ ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วทุกคน เอาไปกินกับตำบังหุ่งเนาะไปทอดกินกับตำบังหุ่งก็แซ่บโอ้ยไวไวไว ไว เกือบเหม็นกระปูครบเนาะ ตัวเทิกอีกแล้วนี่ ตัวเทิกตัวที่สาม นี่ตัวที่หูที่สี่ทุกคน อยู่ที่สี่ของเรา ตัวนี้จะเป็นตัวเทิกหรือตัวผู้มาลุ้นนำกัน คุณแห้งพยันซับกระปูอ่ะ คุณเอาเมื่อทอดกิน กับตำหุ่ง อยู่ทุ่งนาเฮาก็จะมีงัวพร้อมนะทุกคน งัวเขาเจ้าปล่อยตามธรรมชาติแล้วเพราะว่าเลี้ยวไห่เลี้ยวนาหมดเลยเนาะ ขับมาแล้วเขาเจ้าจะไล่เข้าคอก มันคือนานถึงแท้เนาะตอนนี้เนาะ คือมีจีนายพอ ถึงแล้วจ้า นี่จ้ะ ตัวนี้จะเป็นตัวแม่หรือตัวผู้มาลุ้นนำกันเนาะ <laughs> หมานแต่ตัวผู้ทุกคน มีแต่ตัวผู้นี่ มาเด้อมาขุดกระปูน้ำสาวพีมเลยทุกคน เจอแต่ตัวผู้ <laughs> ตัวที่สี่ของเรา ถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า นี่จ้า จะเป็นตัวแม่ในตัวผู้มาลุ้นนำกัน <laughs> ตัวผู้อีกแล้ว <laughs> ตัวที่ห้า ตัวผู้อีกแล้วทุกคน <laughs> มาแต่ตัวผู้เถอะเนาะมันนี่เนาะนี่ งูใหญ่เว้ย งูใหญ่ขนาด ถึงละ ถึงไวอยู่เลย <laughs> นี่จ้าถึงแล้วจ้า ตัวบ่ใหญ่เนาะตัวน้อย ตัวทึกตัวผู้อีกแล้วทุกคน นี่สาวพิมพ์จะให้เบิ่งเด้อกระปูที่สาวพิมพ์พูดได้ นี่ ถ้าจะไป คั่วใส่น้ำมันไปทอดใส่น้ำมันหรือไปต้มใส่น้ำธรรมดาก็ได้นะทุกคน นี่คือวิถีชีวิตบ้านนาของสาวพิมพ์เนาะหากินแถวทุ่งไร่ทุ่งนาหรือว่า ตามป่าตามดงหาหน่อไม้หน่อมันไปเนาะขุดกระบอกกระปูเนี่ย สาวพิมพ์จะให้เบิ่งเลย มันเป็นแบบนี้นะมันคือ บ้านสาวพิมพ์เอิ้นตัวผู้เนาะนี่มันมีเอิกมันน้อยๆแหลมๆมันนี้เขาเอิ้นว่าตัวผู้ทุกคน แต่ตัวแม่นะเอิกมันจะออกมันจะเต็มกว่านี้ อยู่นี่มีบ่ตัวแม่คือว่าบ่เห็นตัวแม่เห็นแต่ตัวผู้ สาวพิมพ์เห็นแต่ตัวผู้ที่ผ่านมานะ บ่เห็นตัวแม่เลยทุกคน ตัวแม่มันหายสาบสูญหมดละ ฮะตัวใดก็ตัวแม่ตัวผู้ <laughs> บ่เห็นตัวแม่เลย ก็ว่าเห็นตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันอยู่หม่องใด เห็นตัวแม่ตัวเดียว ที่จะพิมพ์ขึ้นมานี่ จะพิมพ์หาให้เบิ่งก่อนเด้อเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าตัวผู้กับตัวแม่ มันแตกต่างกันในไหนนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่คือตัวแม่นะทุกคนนี่ตัวแม่คือจะพิมพ์มาแหละ อันเขาเอิ้นว่าอ่างหรืออันอ่างกระเตียวมันนี่ นี่คือตัวแม่อันนี้คือตัวผู้ตัวผู้นี่ มันจะน้อยแบบนี้นี่เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่นี่เห็นบ่ นี่มันจะแตกต่างกันอยู่หมองนี้เนาะ เราก็จะได้ เอากระปูมือต้มหรือว่ามือคั่วเราจะป่นกินกับอันมักถั่วนะทุกคนมักถั่วที่เราเก็บมาจากไร่จากสวนเราปลูกธรรมชาติบ่ได้ซื้อเลย มีแต่แบบนี้แหละวิถีชีวิตบ้านสาวพิมพ์หากินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้แหละ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวพิมพ์ด้วยทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพิมพ์ในคลิปต่อไป